เพลงต่อไปนะที่จะไปร้องที่จะร้องให้ฟังนี่นะครับ อ้อ ผมลืมไปนะครับต้องขออภัยอย่างสูง ปรบมือให้กับนักร้อง กิตติมศักดิ์ของผมทุกท่านด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ เพลงต่อไปนะครับที่จะร้องนี้นะครับเป็นเพลงภาษาฝรั่งอีกแล้ว ออกจะยากสักหน่อยนะครับสำหรับน้องๆที่ยังเด็กนะครับแต่สำหรับพี่ๆที่โตแล้วนะครับอาจจะเคยคุ้นหูกับเพลงนี้มาบ้าง เพราะเป็นเพลงนี้เป็นเพลงของจิมเรฟนะครับแต่งให้กับเกรนแคมเบลนักร้องลูกทุ่งอเมริกันที่ มีชื่อเสียงมากนะครับ เพลงที่ของเขาที่ทำให้เขามีชื่อเสียงประเภทอะไรพวก Sunflower Rhinestone Cowboy อะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนร้องเพลงนี้เป็นคนแรก เพราะความดีแล้วก็ความไพเราะของเพลงนี้นะครับจึงทำให้นักร้องชื่อก้องโลกอย่างแฟรงค์ซินาตราหรือว่า แอนดี้วิลเลียมส์แล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับนำเพลงนี้ไปร้องไว้ เพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับคนอกหักรักสลายทั้งหลายนะครับประเภทเศร้าเหลือเกิน ชื่อเพลงแม็กอาเธอร์แต่ไม่ได้เกี่ยวกับนายพลแม็กอาเธอร์อะไรเลยนะครับเพลงแม็กอาเธอร์นี่เป็นเขาตั้งไว้ให้เป็นอนุสรณ์สำหรับ นายพลแม็กอาเธอร์อนุสรณ์นั้นชื่อเป็น park อยู่เป็น park แห่งหนึ่งในอเมริกานะครับชื่อเพลงแม็กอาเธอร์ Park There'll be another song for me, for I will sing it. There'll be another dream for me, someone will bring it. I will drink the wine while it's warm, and I will let you catch me looking at the sun. But as for the rest of my life, and as for the rest of my life, you still be the one. I will take my life into my hands, and I will use it. I will win the worships in their eyes, and I will lose it.
I will have the rain set outside, and my passion flows like rivers to the sky. But after all the love of my life, God knows that after all the love of my life, I'll be thinking of you and wondering why.